เฮ้ยมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอ้ยกูกำลังจะฆ่าคุณกาย
นะครับอย่า
<laughs> เอ้ยอย่าอย่าตามมาเอ้ยเมื่อกี้อะไรจะได้ฆ่าคุณกายเดี๋ยวไปเดี๋ยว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 แม่งเดี๋ยวไปฆ่าคุณกายกัน
เดียวสี่อันกับหก
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
โหถึงได้อะไรวะ
เดี๋ยวไปฆ่าคุณกาย
เย โต
แม่งอย่างฮาเลยเมื่อกี้เจอคุณกายแต่ยังไม่ได้ฆ่า
เนี่ยวิ่งมาต้องมองหน้ามองหลัง ไปขวาหน้าหลัง
แอบกูเจอคุณกายอีกรอบเมื่อกี้มึงฆ่ากูใช่ป่ะเมื่อกี้มึงฆ่ากูใช่ป่ะ เมื่อกี้มึงฆ่ากูใช่ป่ะ เมื่อกี้มึงฆ่ากูใช่ป่ะเมื่อกี้มึงฆ่ากูใช่ป่ะเมื่อกี้มึงฆ่ากูใช่ป่ะอะไรอะไรมึงอะไรเมื่อกี้มึงฆ่ากูไม่ใช่เหรอมึงจะกลัวเหรอมึงกลัวทำไมอ่ะแป๊บนึงมึงกลัวกูทำไมเมื่อกี้มึงฆ่ากูไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มึงฆ่ากูไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่พี่พี่ เฮ้ยพี่พี่ พี่พี่ ไม่ใช่
ฮะ
ตอนเดี๋ยวไม่ใช่ตอนพี่ที่พี่เล่นเนี่ยบอก
อ่าสำหรับใครที่สนใจซื้อเกมเกมแท้เกมดีเกมดังเกมเด่นเกม
สโตก
ก็มาได้ที่นี่เลยนะครับสยามซีเรียสสโตร์นะครับโอเคก็อย่าลืมไปถูกใจมอสด้วยให้เขาด้วยนะครับเยี่ยม
สโตก อย่าลืมอย่าลืมให้
แล้วก็สามารถเช็คดูราคาเกมส่งไวส่งส่งไวส่งไวส่งเร็วส่งด่วน ที่นี่เลยนะครับผม
อย่าลืมให้ อย่าลืมให้ค่าสปอนเซอร์
เยี่ยม
RPGGamer ด้วยนะ
<laughs> เอ่อสำหรับโอเคแล้วก็ไปชมเกมกันเลยนะ สวัสดีกันด้วยวันนี้เรามาอยู่กับรายการ RPGGamer มาอยู่โอเค RPGGamer วันนี้เรามาอยู่ Minecraft PVP Master แล้วโอเคก็มาอยู่ part ที่มาอยู่กัน part ที่สองกันแล้วนะครับอ๋อก็คิดเอ้ยจะเดี๋ยวกูขึ้นใหม่ปะ <laughs> แม่งกู กำลังจะโชว์พาวเท่เลยแม่งขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวดูดูดู
อะไรเนี่ยอะไร RPGGamer
ก็นะครับ เอ่อก็อันนี้ก็จะแบบ
วันนี้วันนี้มาอยู่กับผมนะครับนาย
คือ ก็ไม่ไม่อย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งพูดมึงอย่าเพิ่งพูด
นายพะแนงหมู
มึงอย่าเพิ่งพูด <laughs> ให้พูดจบก่อน เออก็นะครับคือไงล่ะก็ขอก็คลิปที่แล้วมันสิบไลค์อ่ะก็ทำตามสัญญานะครับอันนี้ขอสักสิบห้าไลค์นะเออกูขอให้ได้แล้วกัน <laughs>
<laughs>
ไม่ใช่เนี่ย
กูขอ กู
อ้าวเดี๋ยวไม่ใช่ได้ได้ได้ไลฟ์จริงๆแต่มีดิสข้างหน้าด้วย
มีดีข้างหน้าดีไลค์โอ้ไม่ใช่ก็ นะครับใช้ได้เลย
อ๋ออ๋อวันนี้เรามา
ดีสไลค์นี่ไม่เอานะครับ
วันนี้เรามายาลาไนก้า RPGGamer
ก็นะครับขอคลิปนี้ก็ขอสักสิบห้าไลค์อ่ะตีกระจกแม่ง นะครับผมโอเค
เดี๋ยวไม่ใช่ตีขาดแล้วหยิบเอาปืนมาได้
เอาสวัสดีครับลูวิคุงสวัสดี
ไหนโอ้ตัวจริงมากเลยอ่ะ
นี่ลูวิ โอ้โหตัวจริงอ่ะ
จริงที่เฮีย จริงที่เฮีย
เฮ้ยคุณกายคุณกายเฮ้ยสวัสดีคุณกายคุณกายสวัสดีเฮ้ยคุณกายสวัสดีเฮ้ยคุณกาย
เออแหลก
โอ้คุณไกลตัวจริงเฮียเนี่ยพี่
ไอ้ ตัวตัวจริงเหี้ยโอ้โหแม่งมีแต่ตัวปลอม แม่งไม่มีเงินซื้อไอดีแท้สักวันมึงจะเล่นไม่ได้สัตว์ไม่รู้เรื่อง
เอา หนึ่งจุดหกนะเดี๋ยวผมจะซื้อละแล้วพี่มายังไงนะ
ไป
กูว้าไปไม่ได้ทีเนี่ยกดให้คนอื่นเข้าเออเข้าได้แล้ว
เฮ้ยโนเดสโนเดสโนเดสเดี๋ยวพี่ไม่โนเดส
วิ่งวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วโอ้ตอนนี้เราอยู่บนเรือรบนะเราจะไปแล้วไปแล้วโอ้โหเร็วทันใจกูมาก กูเจอ creeper นะครับ
กูมองไม่เห็นอะไรเลย
กูจะไปฆ่า
เฮ้ย
creeper กันนะ
โอ้หาพ่อง
What the fuck What the fuck ตูม อ้าวใครยิงกูอ้าวมันเอ้ยมันยิงเฮ้ยกูโด
แตกเลย
โดอะไรอะไรของมึงอะอะไรของมึงอะไรของมึง อะไรของมึงอะอ๋อ
ปืนลูกซองยิงเสียกี่อ่ะ
นะฮะ
พี่ขอโทษ
ร้อยห้าสิบทู
เนเธอร์สตาร์
ผมทำให้
ร้อยห้าสิบทูไม่งั้นก็ประมาณหกสิบสี่สามสิบไม่รู้หกสิบสี่กับอีกสามสิบอัน Nether Star
เฮ้ยพี่เมื่อกี้ผมมาผมผมได้ Nether Star สี่อันเฉยเบย
แม่งพี่ไปพี่ตายก่อนเอ้ยเอ้ยกู warp ดิ ก็นะครับอันนี้ก็ part ที่สองครับ อันนั้น part แรกกันสาวดุนเนี่ยเอ้ยการลบได้เรื่องขึ้น part นี้ก็สาวดุนนะครับ
เฮ้ยผมปิดแชทแป๊บรู้สึกเริ่มรำคาญ
ใช่เหมือนพี่เลย
มันเริ่มรำคาญมันมองอะไรไม่เห็นอ่ะแบบมันไม่มืดอยู่แล้วฮะ
โอ้มึงมึงอะไรนักหนากูเนี่ยโอ้สาวดุนตีกู เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ม่อนม่อนไม่
คลิกมัน
ม่อน โอเคม่อนมาตามมาตามมานะครับเราก็จะไป warp กันนะเดี๋ยวให้มันไปกันก่อนนะคนมันโอ้โห
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนไมค์ใหม่แล้วโอเค
เฮียแล้วกูมาได้ไง
โอเคนะ โอเคนะเราก็
ไอ้คุณกายคุณกายคุณกายตัว
เฮ้ยนั่งนั่งนั่งบนรอรอนั่งรอไปกัน
เฮ้ยเฮียกูมาได้ไง
อ้าวเฮ้ยเอาไอ้มอนไอ้อูมันไปแล้วม่อนเราไปกันได้แล้ว ครับก็
โอเคไปเลย
part นี้ก็ไม่นานหรอกครับประมาณสักสิบนาทีนะได้อยู่เฮ้ยสาวดุนเมื่อกี้มันตีกูอ่ะ
เออใครตีกู ตายเลย
เมื่อกี้มึงตีกูสาวดุน
แป๊บนึงนะผมออก
เมื่อกี้มึงตีกูเมื่อกี้มึงตีกูโอ้ ตายฮะ
ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ปุ๊บหนึ่ง
เมื่อกี้สาวดุนตีผมนะครับ
เสียงเกมหายเลย
นะเอ้ย
อะไรผีเว้ยผีมันมาตุยตู
เจอคุณกายฮะคุณกายตัวปลอมนะกูโคตรเบื่อเลยนะเฮ้ยอูกูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยอู
กายตัวจริงที่เฮีย เฮ้ยอย่าพูดตัวปลอม ไอพี่พี่อย่าพูดตัวปลอมต้องบอกคุณกายตัวจริงที่เฮีย
ฮะ ตัวจริงเหี้ยๆนะ อ่านะครับเรามาทะเลทรายแล้วแต่ไม่ได้มากับคุณอูนะแม่งเดินโอ้โหกูเจอคนเทพแล้วกูจะเออเดินอ้อมนะกูไม่ไปแน่นอนอะ นี่ไม่ปลอดภัยเลยนะ
อย่างนี้ไม่ปลอดภัยเลยนะมันหันหน้ามาหากูแล้ว
โอ้มึงยิงผ่านหน้าผ่านตากู โย
มึงอย่ามานะกูมีดาบไม้นะมึงมึงต้องกลัวกูนะ กูมีดาบไม้นะมึง
อะไรเนี่ยมึงตีคนอื่นทำไมมึงตีคนอื่นทำไมฮะมึงตีคนอื่นทำไมมึงตีคนอื่นทำไมฮะโอ้โหสู้ไม่ได้นะก็
ผมไม่บอกพะแนงไก่นะ
part นี้น่าจะไม่ไม่ถึงยี่สิบนาทีหรอกครับขี้เกียจเล่นนานนะไม่ใช่อะไรขี้เกียจเล่นได้เอาลูวิคุงหวัดดีหวัดดีลูวิคุง
เฮ้ยคุณตัวจริงเฮีย
ตัวจริงเหี้ยๆฮะ มึงเอาไอดีคนอื่นมาเล่นเนี่ยมึงขี้บาปมาก กูไปกูไปกูจะต้องไปให้ได้ โอเคฮะ เอาก็ไปกันนะครับอ๋อ ว้าไปเลย
เอาไม่รอเลยเพิ่งตายเนี่ย มี Nether Star กี่อันครับ อาร์ จีบี
มี มีน้อยมาครับหวัดดีครับหวัดดีหวัดดีหวัดดีแล้วไงหวัดดีแล้วไงไม่ใช่กูไม่ได้สนใจแล้วกันหวัดดีแล้วไงหวัดดีแล้วไง
แล้วกูจะเอาดาบมาจากไหนวะ
แปด
แรกครับ อ่ากูเจอศัตรูโอ้โหตัวฉกาจซะด้วยตัวฉกาจกูหลบแบบดิจิตอลโอ้โห มันตามผมมาอยู่อะเฮ้ยมึงใจเย็นโอ้โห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 
อะไร
damage เยอะโอ้โห damage มันเยอะมากเลยนะตีทีลดครึ่งหลอดนะ
หิวนะอย่าเล่นตรงนี้สิ
โอ้โห
เดี๋ยวมัน
ตอนนี้เราก็ไม่ไปกับเพื่อนนะครับเราไปโดดๆเลยนะ
โอเคนะครับเจอกันเมื่อชาติต้องการใช่ไหมครับ
เฮ้ย ท่านหลวงเฮ้ยคุณหลวงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเยี่ยม
เจอกันเมื่อชาติต้องการเหรอ
ใช่เจอกันไม่ใช่
โอ้โอ้โอ้เย่มันเอาอะไรมายิงกูเข้าทีละขีด
เขาเรียกอะไร
โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดกูแตกโอ้เยี่ยม ไอ้เหี้ยมันยิงกูถึงไหน
อุ้ยเจ็บ พี่พี่ เมื่อกี้แม่งเกือบตายอ่ะแม่ง
เหลือขีดเดียวไม่ได้
โอ้ไอ้ยิงใหญ่โอ้โหมึงยิงกู ดับเรียบร้อยไอ้สัส
ไม่ใช่อาร์ พีจีอาร์ พี จี เมื่อกี้
ฮะฮะ
เมื่อกี้โชคดีนะที่ตุ๋ยยังไม่มีไรเฟิลกับดาบเหล็กอ่ะไอ้สัตว์ผมดาบไม้ไปลุยตุ๋ยหลังมันเดี่ยวๆแม่งโดนไรเฟิลทีหรือเป็นวอร์ดอ่ะ ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วมึงจะเออ
เออ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเล่นมั่วก็คลิปนี้ก็ขอสักสิบห้าไลค์นะครับสำหรับการตายครั้งยิ่งใหญ่ของผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
แม่งสิบ
ไม่
เจอกัน
ห้าไลค์กับคลิปแป๊บเดียวเนี่ยนะ
เอาไอ้เหี้ยแม่งเล่นแค่นี้กูไม่ได้ฆ่าสักตัวจะเอาไงนักหนาเอาสักสิบไลค์พอนะคลิปนี้นะสิบไลค์เหมือนคลิปที่แล้วนะเฮ้ยกูขออีกสักตัวเหอะกูขออีกสักตัว ฆ่าแม่งในน้ำเลยมันต้องเจอกูในน้ำเจอไม่ได้โอ้สู้ไม่ได้
โอ้โห
<laughs> หลับ
แม่งมาเป็นกลุ่มเลยหลับในเลยกู
เดี๋ยวเดี๋ยว หลับในเลยกูขออีกสักตัวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกสักตัว <laughs> ไอ้เหี้ยอย่าง <laughs> เฮ้ยเจอกันเมื่อเช้าต้องการไปแล้วไปไอ้เหี้ยอูไปแล้วทำไมกูยังไม่ไปโอเคไปแล้ว
กูไม่มีดาบ
ไม่มีดาบหมอไม่ต้องสนใจไปแล้วกูวิ่งกระโดดเท่ากับเร็ววับวับโอ้ย
อันนี้จบคลิปยังเนี่ย
ยัง อ่า
อ๋อวับมาทะเลทรายแล้วกูจะเอาตัวรอดยังไงครับ
เจอ creeper
โอ้โหเจอเจอ
ดาบไฟครับดาบไฟครับ
ดาบไฟกูเจอเทพ
มึงไม่ต้องตามกูมาเลยมึง้ไม่ต้องการมึง
เอ ยโอ้ damage มึงเยอะมาก <laughs> สำหรับ
กูก็จมน้ำตายเหี้ย
สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเจอกันใหม่เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
ตก
<laughs> สำหรับวันนี้ก็บาน
Baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be.